ลอยทุกวัน
รอวันเธอกลับมา
พระองค์ท่านไม่รังเกียจของฉันหรอไหมคะ
เราไม่รังเกียจ มาลัยคนเราจะรักกัน มันใช่ที่งดสักเมื่อไหร่กัน คนเราจะรักกันมันก็ต้องรักกันด้วยใจจริงหรือเปล่า เรามินทราน่ะไม่เคยรักใครแบบนี้มาก่อนเลย
พระองค์ท่านพูดแล้วนะ ต้องไปสู่ขอหม่อมฉันด้วยนะรู้ไหม
เดี๋ยวจะไปสู่ขอวันนี้เลยดีหรือเปล่า ยังตรีตระตรึงฝังใจอยู่เสมอ
ยังเฝ้าละเมอเพ้อควรห่วงอาวรณ์
ยังมันต่อใจให้เธอไม่คลายคลอ
ยังรักแน่นอนไม่เปลี่ยนใจ
ยามเมื่ออยู่ห่างกันรู้ว่าเร คิดกันแน่เป็นเรื่องกลัวจะไปชื่น กับใคร อย่าลืมกัน
ลืมคืนวันสัญญาใจ ว่าใครเป็นห่วงคอยเมื่อใจลอยทุกวัน
รอวัน เธอกลับมา
สัญญานะ เฮ้
สัญญาอยู่แล้ว เต้นหน่อยดีกว่า เห็นอย่างนี้ก็เต้นเก่งเหมือนกัน
ใคร จริงเหรอ เฮ้ สอนรามสายย่อ